ครับ วันนี้ได้มาดูสวนมะยงชิดที่นครนายกนะครับ
ท่าทรายเลย
ท่าทราย <coughs> พันทูลทูลเก้าหรือทูลถวายครับ
ทูนเก้า
ทูลเก้านะครับ <coughs> ที่เคยทำไว้นะครับ โดยใช้ วัคซีนพืช
สีพัด
จีพัท <coughs> นะครับ โอ้โห ไหนลองเทียบดูดิ
อาจารย์โกว่ามันมะม่วงหรือมะยงชิดคะเนี่ย
โอ้โหเนี่ยผมผมว่าจะเป็นมะม่วงนะเนี่ย
มะม่วง <laughs> มะยงชิดหวานกรอบ
พี่ มะม่วงหรือมะยงชิดเนี่ย
มะยงชิดครับ
พี่ปลูกอะไรพี่ปลูกมะยงชิดใช่ไหม
โอ้โหแล้ว
ใช่
แล้วทำไมมันกลายพันธุ์มันมะม่วงล่ะโอ้โหไม่ไห
<laughs>
โห
วเลย
ก็ไม่รู้จีพัทก็ทำมาได้ยังไงไม่รู้
น่ากินมากเลย
โอ้โห
อันที่มันหลงอยู่แต่ก่อนดกมากอะ มันหวานจนผมลูกใหญ่เว้ยเจอจีพัทก็ไปใหญ่เลยเนี่ยแต่ก่อนลูกเท่ากระสุนเนี่ยเออเนี่ย
อ๋อ โอ้โห มีเนื้อมีน้ำขึ้นมาเลยนะ
หวานเออเดี๋ยวสอยให้กินเดี๋ยวนะ
แล้ว พี่รสชาติมันกรอบหอม
น่านเดน่าน
หอมหวานมากเลยอะ
น่าน เนี่ยผมอยาก
อือหือ
อืม
กรอบ
นะ
อือหือกรอบ
ผมดีใจเมื่อวานเพื่อนมาโอ้โหผมดีใจเรียนเราไปแอนด้วยกันท้ายบ้านในรุ่นมัธยมไง
กรอบ
ตอนนี้ผมเพิ่งดีดไปที่ดอนบอสโกสั่งเลยผมก็อึดเดี๋ยวผมเลย ไอ้นั่นไว้ก่อน ผมเรียกพี่โกมาดี
กรอบอร่อย
กรอบ
กว่า เนี่ยอันเนี้ยเราขายจนถึงเดือนเมษานะ เนี่ย
นี่เดี๋ยวตรุษจีนเนี่ย
ทำไง ตุจีนส่งเยอะ
ราคาขึ้นนะดู
โอ้โหนี่ <coughs> ต่อไปพวกปลูกทุเรียนมาปลูกอย่างนี้ดีกว่าโลงสี่ร้อยห้าสิบอ่ะเนาะ
ครับ
<laughs> ไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้องไปใช้เคมีเลย
ครับ เนี่ยรุ่นสองรุ่นอะไรก็เริ่มติดให้เห็นละ
ไอ้นี้ถือว่าเป็นรุ่นไหนครับเนี่ย
รุ่นแรกครับ
รุ่นแรกคือออกก่อนฤดูเลยใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
แถวนี้เขามีใครออกบ้างหรือยังอะพี่
ก็ ยังเลยยังไม่มียังไม่มีอ่ะคือรุ่นของผมก็เริ่มเก็บสิ้นเดือนเนี้ยอ่า คือวันนี้แหละเริ่มเก็บละ
กลับกันคนอื่นเขายังลูกเล็กๆอยู่ยังเป็นดอกอยู่
ใช่คือเป็นรุ่นแรกของเขาคือรุ่นเล็ก
อ๋อ
ของเรา รุ่นแรกของเราคือเดือนผมก็งวดนี้มันก็จะเป็นวันที่สิบหกพฤศจิกา
แต่ได้ขายไปแล้วรุ่นหนึ่ง
ครับ
อือหือดูคราวนี้ดูดอกสิ
เออเนี่ยเนี่ยเจอจีพาตัวเออแล้วเดี๋ยวดูว่ามันดกจ้ะ เนี่ยรุ่นแรก
โอ้โหแล้วอะไรมันเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย
เออ
พี่พี่ใช้อะไรบ้างเนี่ยถามจริงอย่าอย่าโกหกนะ
อืมอืม G Plus G Plus ของบริษัทคุณโกะแหละอ่าที่เอาแนะนำมาให้ผมใช้
แล้วใช้จุลินทรีย์ด้วยไหม
ใช้ครับใช้
แค่สองตัวเอง
ครับ
อืมโอ้โหดู ตอนแรกไม่ไม่นึกว่ามันจะออกเยอะอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่นึกไม่นึกครับ พอมันออกเยอะอย่างนี้ผมก็ต้องเรียกพี่มาดูว่ามันมันอะไรกันนะ
อืม
อันนี้มะปรางหวานไม่เคยเลย ไม่เคยออก ปีนี้ออกนี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะ แต่ยังไม่เห็นลูก อืม ก็ถือว่าเริ่มติดแล้ว
โอ้โหออกเยอะเหมือนกัน
เนี่ยเริ่มติดแล้วจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าผมไม่เคยเห็นเลยเขาบอกลูกใหญ่มากเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ยลูกเนี่ยเริ่มติดแล้ว
อ๋อติดแล้ว
ตัวนี้ผมก็สาดจีพัทไปเลย
อืม <coughs> น่าน่าดีใจจัง
อ่าอันนี้ก็จะเป็นรุ่นสองรุ่นสามแล้วที่เป็นเม็ดอ่า
อ๋อ สอง
ครับ
นี่คือรุ่นสอง
อ่าเนี่ยรุ่นสองละเดี๋ยวผมสาดจีพัทอีกเที่ยวหนึ่งแล้วก็ห่อเลย
อืม <coughs> แล้วแมลงเอยอะไรเอยทำไงอะพี่
ก็ก็เห็นจีพัทมันคุมได้หมดนะไม่เห็นมีแมลงอะไรไม่มีไม่มีการฆ่าแมลงอะไรเลยพอฉีดจีพัทไปแล้วมันก็ไม่เห็นมีแมลงมารบกวนและอย่างเราก็ห่อด้วย
อ๋อ อืม
พอมันติดลูกแล้วเราห่อแล้วมันก็ปลอดภัยละ
ก็กลายเป็น <coughs> มะยงชิดปลอดสารนะ
ใช่
แทบจะเป็นอินทรีย์แล้วแหละเพราะไม่ได้ใช้เคมีเลย
<laughs> ไม่มีไม่มีเลย
โอ้โหลูกอย่างมะมะม่วง
เนี่ยแล้วต้นเนี้ยขี้เหร่มากเลยตอนแรกผมนึกว่าจะไม่ติดนี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกของเขา
อ๋อตั้งแต่ปลูกมาเลย
อ่า ไม่มีเลยอ่าเนี่ยเขาขี้เหร่มากตอนแรกผมจะโค่นทิ้งแล้วมาเอาจีพาตาดเนี่ยติดแล้วเนี่ยเนี่ยเต็มเลยเนี่ยผมไม่ไม่นึกเลยเนี่ยอ่า
อ๋อ
อ๋อคราวที่แล้วที่พี่บอกว่า
ขี้เหร่จะโค่นทิ้งแล้วเห็นไหมเนี่ยเนี่ยดูแล้วเนี่ยเนี่ยนะเขาติดได้สวยมากนะเนี่ยเนี่ย
ขี้เหร่ ตอนนี้ขี้เหร่
รุ่นแรกของเขา
ขี้เหร่แปลงโฉม
อ่า
อือหือ
ตอนแรกผมว่าจะโค่นทิ้งอ่ะเพราะว่านึกว่าเขาไม่ให้ผลแล้วพอมาฉีดจีพัทซ้ำอีกทีหนึ่งเออเขาให้ให้ผลได้
โอ้โหนี่ <coughs> ต่อไปพวกปลูกทุเรียนมาปลูกอย่างนี้ดีกว่าโลงสี่ร้อยห้าสิบอ่ะเนาะ
ครับ
<laughs> ไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้องไปใช้เคมีเลย
ครับเนี่ยรุ่นสองรุ่นอะไรก็เริ่มติดให้เห็นละ
ไอ้นี้ถือว่าเป็นรุ่นไหนครับเนี่ย
รุ่นแรกครับ
รุ่นแรกคือออกก่อนฤดูเลยใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
แถวนี้เขามีใครออกบ้างหรือยังอะพี่
ก็ ยังเลยยังไม่มียังไม่มีอ่ะคือรุ่นของผมก็เริ่มเก็บสิ้นเดือนเนี้ยอ่า คือวันนี้แหละเริ่มเก็บละ
กลับกันคนอื่นเขายังลูกเล็กๆอยู่ยังเป็นดอกอยู่
ใช่คือเป็นรุ่นแรกของเขาคือรุ่นเล็ก อ่าของเรา
อ๋อ
รุ่นแรกของเราคือเดือนผมก็งวดนี้มันก็จะเป็นวันที่สิบหกพฤศจิกา
แต่ได้ขายไปแล้วรุ่นหนึ่ง
ครับ
โอ้โหน่าดีใจจัง ดีใจตรงที่ว่า คนบริโภคเนี่ยไม่ต้องไปกินสารพิษอีกต่อไปแล้วถ้าอย่างเงี้ย
<laughs>
ถูกกว่าก็ถูก
ครับ
ไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะแยะเป็นพิษด้วย
อืม
รักษากันไม่ไหว
ครับ เนี่ยดูที่มหาศาลเลยแน่นไปหมดเลย แล้วต้องคอยให้ความชื้นกับโคนด้วย ถ้าเราไม่ให้ความชื้นกับโคนเนี่ย รุ่นรุ่นสองรุ่นสามมันก็จะ ไม่โตต้องให้ความชื้นเขา
คือ ถ้าถ้าตามทฤษฎีครับพี่ มันจะต้องให้อาหารตลอด
ครับ
เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวมันจะต้องไปไปโตไปใหญ่
ครับ
จีพัทเนี่ยมันเป็นอาหาร
อืมอืม
อาหารเขาเรียกน้ำตาลทางด่วน
ครับ
คือมันโมเลกุลสายสั้นพอถูกปุ๊บมันกลายเป็นอาหารตรงนั้นเลย
ครับ
แล้วก็ <coughs> ไอ้ตัวที่เป็นผงจุลินทรีย์นั่นแหละ ไอ้นั้นมันไปผลิตอาหารด้วยนะครับ
ครับ
ไปผลิตอาหารให้หมวกราก ฮะทีนี้มันก็กินไปเลยเป็นนาโนกินเข้าไปเลยกินปุ๊บก็ใช้งานไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง
ครับ ฮะ
มันถึงไวครับพี่ เดี๋ยวนี้เคมี ความไวผมว่า <coughs> อินทรีย์เนี่ย
สู้ ครับ
ไม่หนีกันหรอกครับถูกกว่ากันเยอะแยะเลย
ใช่ และลูกสวยมากจีพัทเนี่ยเป็นพวงพี่ซูมตรงนี้เลยเป็นพวงเลยเนี่ย เนี่ย
เออใช่
หายากนะที่ว่ามะยงชิดติดเป็นพวง
อืม
หายากมาก ผมถึงเรียกพี่มาว่าเออต้องให้พี่โกเข้ามาดูมันไม่งั้นมันก็ เอาเรื่องนะอืม
อืม หมายดีดีดีใจแทนพี่ด้วย <coughs> ที่
ผมก็สบายใจ
ที่เป็นอินทรีย์ประสบความสำเร็จครับ <coughs> เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่กล้าเสี่ยง
อืม
ว่าจะเปลี่ยนแปลงจากเคมีเป็นอินทรีย์
ครับ
พอไม่กล้าเสี่ยงปุ๊บมันครึ่งครึ่งกลางๆผลผลิตมันจะไม่ไม่ดีแบบนี้
ผมเลยตัดสินใจไงต้องเอาจีพัทที่พี่แนะนำมาตัดสินใจทำเลย ก็ได้ผลถึงเรียกพี่มาดูว่าโอเคแล้วล่ะ แล้วรสชาติกรอบเพื่อนๆที่มา
อ๋องี้เราก็ เก็บเก็บไว้ได้
เนี่ยแหละตรงราคามันจะดีตรงช่วงตรุษจีนเนี่ยแหละพี่
ได้ได้ ครับ
ดีมาก
อะไรที่มันเหลืองๆได้ทองทองเนี่ย
อ่าอ่า ก็บ้านเพื่อนผมที่ว่าบ้านที่เขาขายปูอะนะเนื้อปูอ่ะเขาก็สั่งบอกเอาได้
อื้อหือ ลูกสวยจริงๆเลย
น่านเนี่ย ผมเชื่อเลยมา สวนอื่นอ่ะ คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจะเสียสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไหว เพราะจีพัทนี่มันโอ้โหมันให้ให้ให้สุดๆอ่ะ
เก็บไปโลนึงนี่จะเสียสักกี่ขีดครับพี่
ถ้าถ้าตอนนี้นะ อ้าวโลนึงเนี่ย ส่วนมากก็สักลูกนึงไม่สวยแต่รสชาติเหมือนกัน แต่ส่วนมากดูแล้วเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยไม่มีแทบไม่มีเสียเลยไม่มี
โอ้โห
ก็ดูพี่ดูเอาแล้วกันว่าตรงไหนเสียเนี่ยพอลูกเนี่ยรุ่นสองออกมาสวย เนี่ยสวย เพราะแต่ก่อนเนี่ยผมใช้เคมีนะ ลูกมันหงิกหงิกงองอดูดิเนี่ย ลูกคู่เนี่ยแปดเนี่ยสวยสวย บางลูกที่เราไม่ห่อเราปล่อยทิ้งที่ห่อไม่ถึงมันก็สวย
เขาเรียกสวยระเบิดระเบ้อพี่
นั่นน่ะเลย
อืม
โอ้โหนี่
น้องๆนี่แหละ ผมทำให้เกิดผลผลิตน้องๆก็มาช่วยเก็บ แล้วก็ช่วยขาย เนี่ยแล้วห่ออย่างเงี้ยนะ
ดูลูกสิ
ที่สวนอื่นก็ไม่มีห่อหรอกใช่
ดูลูกสิ
เขาก็ปล่อยธรรมชาติ
อืม อย่างเยอะ เยอะมาก
เก็บไปโลนึงนี่จะเสียสักกี่ขีดครับพี่
ถ้าถ้าตอนนี้นะ อ้าวโลนึงเนี่ย ส่วนมากก็สักลูกนึงไม่สวยแต่รสชาติเหมือนกัน แต่ส่วนมากดูแล้วเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยไม่มีแทบไม่มีเสียเลยไม่มี
โอ้โห
ก็ดูพี่ดูเอาแล้วกันว่าตรงไหนเสียเนี่ยพอลูกเนี่ยรุ่นสองออกมาสวยแค่ไหน เนี่ยสวยแค่ เพราะแต่ก่อนเนี่ยผมใช้เคมีนะ ลูกมันหงิกหงิกงองอดูดิเนี่ย ลูกคู่เนี่ยแฝดเนี่ยสวยสวย บางลูกที่เราไม่ห่อเราปล่อยทิ้งที่ห่อไม่ถึงมันก็สวย
อืม
เขาเรียกสวยระเบิดระเบ้อพี่
นั่นน่ะเด้
โอ้โหนี่ สีนวลใช่
อ่านั่นน่ะเพราะขนาดเราไม่ห่อ
ไม่ได้ห่อนะ
อ่า เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราว่าลูกไม่สวยอย่างเงี้ย ผมจะไม่เอาไว้เออเพราะว่าลูกมันกลมเออมันเนี่ยมันกลมเพราะสาเหตุ
แต่งเลยใช่ไหม
แม้แต่ลูกมันกลมแต่ผิวมันก็สวยนะเออ แต่ว่า ทางชาว ทางผมจะไม่เอาไว้แต่ว่าเอาไว้ศึกษาดูว่าเออจีพัทมันก็ยังทำผิวสวยแต่ทรงรูปไม่ได้
อืม โอ้โหนั่นลูกเบ้อเร่อเลย
ครับนั่นแหละเออนั่นแหละเดี๋ยวมาอีกนะพี่มาเยี่ยมสวนนะโอ้โหไม่รู้อะไรระเบิดระเบ้อเนี่ยรุ่นสองมันติดเม็ดหมดแล้วมันก็โตเร็วไงพวกนี้มันเริ่มโตแป๊บเดียวอาทิตย์หน้ามันเริ่มแล้ว
อืม
รุ่นสองนี่จะเก็บได้สักประมาณ
อืม
มีนาเมษาไปเรื่อยเลยเก็บได้เลย
โอ้โหเก็บทิ้งสามสี่เดือนเลยเหรอพี่
ครับเพราะมันมีหลายรุ่นไงมันมาหลายรุ่นแล้วก็พยายาม
<coughs> แล้วทั่วๆไปเขาเขาจะเก็บได้หลายเดือนไหม
เก็บได้หลายเดือนไหมบางสวนบางสวนถ้าเกิดเขาไม่ติดเนี่ยเขาเก็บได้ครั้งเดียวจบนี่มันให้มาต้องสองรุ่นสามรุ่นไง
อ๋อ โอ้โหหอมเลย
อืมหอมครับอืม
หอมใกล้ๆแล้วหอม
หอมมาก
หอม
นี่ต้องเอาชันโลงมามาปล่อยนะให้น้ำหวานหอมเนี่ยนี่ขนาดไม่ได้ห่อนะเต็มเลยนี่
อ่าบางทีน้องๆมันก็เมื่อยแล้ว
<laughs>
อ่าเมื่อวานเมื่อวานนี้ก็พับสองร้อยโลนี่ก็เอาเรื่องสองร้อยสิบสองโลเมื่อวาน
อือหือ
โลละสามร้อยอืมเพื่อนไปกันยิ้มแป้เลยเลี้ยงเบียร์ไปสามลัง
<laughs> มาก
อืม
พอๆกับไอ้ค่าย
เออ
มายงชิดเลย
ไม่เป็นไรพวกนี้คือเพื่อนเพื่อนสนิทกันเลยพอกดไลน์กริ้งนะมาแล้วรุ่นแรกเขาจะแทบไม่ติดตอนนี้มาติดรุ่นสองรุ่นสามถ้ารุ่นสองรุ่นสามนะพี่โกตรงเนี้ยเปรียบเหมือนรุ่นแรกถ้าเกิดเราทำรุ่นเดียวนะมันขายไม่ทัน
ไม่ทันนะ
ไม่ทันเพราะว่าผมต้องสลับรุ่นไงเนี่ยคือตอนแรกรุ่นแรกเนี่ยผมจะปล่อยเลยแล้วถ้าถ้าไม่รดน้ำเนี่ยเขาจะร่วง
อืม
อ่าเพราะว่าผมจะไม่เอาแล้วตอนแรกจะไม่เอาไงว่าเฮ้ยมันยังไงดีก็สาดจีพัทไปเมื่อสองอาทิตย์นะมันออกมาเป็นรุ่นแรกของแถวนี้
อ้าวเหรอ
โอ้โห
อ่าเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นแรกของแถวนี้
อืม
จากที่มันไม่เคยออก
นี่เนี่ย เออแล้วใช้เคมีมันก็ล้อมแหลมล้อมแหลมไงแล้วทีนี้ผมตัดสินใจกับหลานเลยช่วยกันสาดอีกทีที่ว่ามันต้องออกสิ
อืม
เนี่ยอย่างรุ่นแรกเนี่ยมันจะปะปลายไงไม่สวยไงเพราะผมไม่ได้สนใจแล้ว
ครับ
แล้วตอนนี้มาอีกทีโอ้โหเฮ้ยมันติดเว้ยนั่นเนี่ยก็เริ่มสวยละเนี่ยนะใช้เงี้ยเออมันจะสวยเนี่ยเขาจะซุกเนี่ยพี่โกเนี่ยเขาจะซุกอยู่
อืม
เพราะเป็นการแอบลูกด้วย
แอบพวกนี้เขาเป็นผลไม้ชอบแอบเนี่ยเนี่ยตอนนี้ติดเป็นพวงเออ
แล้วแล้วเป็นพวงนี่มันมันจะโตไหมเนี่ยถ้า
โตครับโต
เหรอ เพราะปกติอะไรถ้ามันไว้เยอะๆลูกในพวงเดียวกันมันจะไม่ค่อยใหญ่
แล้วถ้ามันเป็นพวงแล้วมันจะสวยอ่า
อืม
เนี่ย ถ้าเกิดรุ่นแรกที่ดูตามห่อเนี่ยมันหลอมแหลมไง แถวนี้แปลกมากเพราะว่ามันไม่ค่อยติดแต่พอใช้เอาจีพัดเล่นสองเที่ยวมั้ง แล้วผมไม่ลดเลยนะก็มาเสียดายไงพอมาดูเฮ้ย มันซุกติดแล้วมันร่วงเว้ย
อืม
เลยเช้าเมื่อคืนนี้ตีสี่ผมตื่นมาให้ความชื้นเขา เออ
นี่ได้อานิสงส์ไปหมดเลยเนี่ย ต้นมะพร้าวเลยเขียวเลยเนี่ย
<laughs>
<coughs> สวยเลย
เนี่ยดูนะมันร่วงผมก็เสียดายเออแต่ช่างมันเถอะ เพราะว่ามันจะต้องมีพวกนี้อีกเนี่ยเริ่มเกิดแล้วเริ่มแล้วเริ่มเริ่มขึ้นมาให้เห็นแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มให้เห็นแล้ว
อืมเป็นเม็ดแล้ว
นะ เนี่ย เขาจะซุกอยู่
โอ้โห
ถ้าถ้าอย่างนี้เขาจะไม่ร่วงละ
มันลูกมันเขียวๆเนี่ยยังเป็นพวง
อืมเป็นพวง
อ่า
แต่ซ่อนอยู่ข้างในเนอะ
อ่าเขาจะซ่อนถ้าเป็นผลไม้อัศจรรย์มากเลย
อืม
เนี่ยดูสิเนี่ยเขาจะซุกอยู่เนี่ยลูกสวยมากเลยลูกพวกนี้เขาจะซุกอยู่ ถ้ามาดู สักอาทิตย์หนึ่งนะ ลูกใหญ่มาก เนี่ย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องขอเข้ามาอีกทีแล้วเนี่ย
ได้เนี่ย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 เยอะนะนะเนี่ยขนาดเนี่ยนะ ดูเดี๋ยวเนี่ย
มา มานอกจากไม่ได้ช่วยอะไรคงจะต้องเสียเบียร์อีกสิ
ไม่มีปัญหา
<laughs>
พี่มาหาผมบ่อยๆเนี่ยดีผมดีใจไงว่าเออที่ช่วยกันผมก็เนี่ยเนี่ยดูที่มันซุกนะมันก็ซุกอยู่เงี้ย เนี่ยสามเม็ดเงี้ย
เออ
เนี่ย เพราะแถวนี้ผมไม่เคยได้เลยแต่ก่อน
อืม
แอบเลย
เนี่ยไม่เคยเลย
อ๋อโซนนี้ไม่ออก
มันออกหลอมแหลมรุ่นแรกแล้วผมเบื่อมากตอนแรกผมจะค้นเลยผมก็เอานี่มาแซมแล้วไง
อืมส้มโอ
ส้มโอขาวใหญ่อ่ะเออ
โอ้โห
แล้วตอนนี้มาได้ของพี่ไงเออมาได้ของพี่เนี่ยถ้าเกิดเขาติดรุ่นแรกๆเขาจะได้อย่างเงี้ยหลอมแหลมมันไม่คุ้ม
ลูกเบลเลอร์เลย อืม
ตอนนี้ผมเลยสาดจีพัทดูนะเนี่ยเริ่มติดเดี๋ยวดูเหอะเต็มไปหมดเลยเนี่ย ช่อพวกนี้สมบูรณ์มากเลย
นี่อาทิตย์นี้เรามาเป็นแค่นี้นะเดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้าเรามาจะเป็นลูกใหญ่
ใช่ลูกใหญ่ มาเถอะแล้วเดี๋ยวผมจะโทรมาบอกแล้วก็มาดู
ครับ โอ้โหลูกมะม่วง
อืม
ไม่ใช่มะยงชิดท่าทราย
อืม
น่ากินมาก
แล้ว นี่เพิ่งเด็ดเหรอ
ใช่เพิ่งเด็ดตะกี้เนี่ย
อ่าเด็ดตรงเนี้ยมันซุกอยู่ตรงเนี้ย
แล้วกินได้เลยป่ะเนี่ยพี่
ได
กินได้เลย
้
ไหนลอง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 เลย
เอาไหม ลอง
เออเอาเลย
เอานะ
เอาแล้วไม่ได้ใส่เคมีอะไรเลยเหรอ
ไม่อ่ะ
<laughs> อร่อย
เดี๋ยวลองดู
อืม
อืม
โอ้ยโอ้
<laughs> แล้วที่สำคัญนะคะ
ทำไมเปลือกมันบางอย่างเงี้ย
อืม
กรอบหวานกรอบและที่สำคัญไม่มียาง
อืม
โอ้โหทำอะไรกันเนี่ย คัดมะม่วงเหรอ
คัดมะม่วง
โอ้โห ลูกทำไมมันใหญ่ขนาดนี้พันธุ์อะไรเนี่ย
เขาเรียกพันธุ์อะไรนะ
ทูนเก้า
นี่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 ทูลเกล้านี่สมัยก่อนถวายเข้าวังนะเนี่ยพันเนี่ย
แป๊บนึงโอ้โห
ตอนที่มัน
งามแท้ๆ
ออกดอกแล้วตอนที่มันจะขยุ่มเป็นเม็ดน่ะคุณชยงมานอนโอ้ยเสียรายได้ไปเว้ย
อ่ะ เอาลูกมัน โอ้โห
โอ้ ลูกเบ้อเร่อเลย
ลุงโกกินอะไรคะเนี่ย กินมะม่วงหรือกิน
มะม่วง มะยงชิด
กินมะมะยงชิดที่ไหนคะเนี่ยมะยงชิดที่ไหน
มะยงชิดที่พันทูลเกล้าที่ท่าทราย
ท่าทราย อ๋ออร่อยไหมคะ
มันมันกรอบอร่อยอ่ะ
อืม
นี่เด็ดมาสดๆเลย
โอ้
เฮ้ยไม่ยังอยู่
อร่อยมากดูหน้าดูหน้าฟินมากอ่ะ
เม็ดนิดเดียว
ฟินมากฟิน